สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาไปทำผัดพริกแกงจากของเหลือนะคะ เมื่อวานกินจิ้มจุ่มไง วันนี้ก็เลยจะพาไปทำของเหลือนะคะ ผัดพริกแกงของเหลือจากจิ้มจุ่ม เราไปเริ่มทำเลยนะคะ อ่ะ มาตั้งกระทะร้อนๆ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ เห็นไหม น้ำมันมันก็จะร้อนพอดีเลย พอน้ำมันร้อนใส่อะไรคะ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียม นี่ หอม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  เริ่มหอมแล้ว นี่พริกแกงตำเอง พริกแกงเหนือ ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ นี่คน คนนิดหน่อย ปล่อยให้มีกลิ่นไหม้ของพริกแกงนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วนี่ เนื้อปลา เนื้อหมู เนื้ออะไรมันเหลือจากจิ้มจุ่ม ก็ใส่ลงไปเลยนะ ใช่ไหม คนนิดหน่อยก็ปล่อยมา ไม่ต้องไปคนเยอะนะคะ ปล่อยมันแบบแห้งๆ นิดหน่อย ใบมะกรูดใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี่ผักบุ้งลูกชิ้นฮอทดอกนะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ นี่คนมันเลยนะคะ อ่ะ คนไปแบบนี้ หอมหอมหอม น่ากินใช่ไหม อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ ชอบหวานก็ใส่เยอะๆ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เห็นไหม น้ำปลานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ถ้าพริกแกงเราเค็มอ่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ถ้าเค็มแล้วมันจะทานไม่อร่อยนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพด้วย แบบนี้นะจ๊ะ นี่พริกสดเพิ่มความเผ็ดนะ ชอบใส่พริกแบบเขียวๆ ก็แล้วแต่ อันนี้เราจะกินกับข้าวสวยนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ให้มันดูแบบว่าฉ่ำๆ นะ สุดท้ายใบโหระพา อ้าว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว เป็นไง หน้าตาดีไหม หน้าตาดีเหมือนอะไร เหมือนคนทำไง เสร็จแล้วจ้า ผัดพริกแกงของเหลือจากจิ้มจุ่มนะคะ หอม หิวมาก ไปตักข้าว